ไก่กับหมูกินอาหารร่วมกัน ให้แบ่งปันฉันมิตรสนิทสนม มีใจรักสามัคคีนี้น่าชม ไม่เขินขมมีน้ำใจมากไมตรี ไก่กับหมูกินอาหารร่วมกัน เสียสละสร้างสรรค์พลันสุขสี โลกทั้งผองพี่น้องกันหมั่นทำดี บุญทวีถ้ามีธรรมจักจำเริญ ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ